บ๊วยบางสายพันธุ์สามารถปลูกในพื้นที่ราบของไทยได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างบางส่วนดังนี้ ชิงชุยหลี่ หรือพลัมเขียวกรอบ สะสมความเย็น สองร้อยถึงสี่ร้อย ชั่วโมง เนื้อแน่น กรอบหวานอมเปรี้ยว ปาซานชุยหลี่ หรือพลัมกรอบบาซาน ความเย็น สี่ร้อยถึงหกร้อย ชั่วโมง เนื้อกรอบหวานสูง โหยวไนหลี่ หรือพลัมมัน ความเย็น สองร้อยถึงสามร้อย ชั่วโมง ผิวมันเงา เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานกรอบ ไม่เปรี้ยวจัด เฟิงถังหลี่ หรือพลัมน้ำผึ้ง ความเย็น สามร้อยถึงห้าร้อย ชั่วโมง หวานจัด หอมกลิ่นน้ำผึ้ง สิบหกถึงสิบแปด บริก ชุยหงหลี่ หรือพลัมกรอบแดง ความเย็น สามร้อยถึงห้าร้อย ชั่วโมง เนื้อกรอบ รสหวานอมเปรี้ยว ชิงเหมยหลี่ หรือพลัมบ๊วยเขียว ความเย็น สามร้อยถึงห้าร้อย ชั่วโมง เปรี้ยวแรง กลิ่นหอม ใช้ดองเหล้าแทนบ๊วยได้ดี ชิงจูเหมย ความเย็น ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ชั่วโมง เนื้อแน่นมาก รสเปรี้ยวจัด นิยมใช้ดองเหล้า เพราะกลิ่นหอมเฉพาะตัว ชุยจือเหมย ความเย็น สี่ร้อยถึงหกร้อย ชั่วโมง รสเปรี้ยวหวาน เนื้อกรอบ และมีความชุ่มมาก ชิงเหมย หรือบ๊วยเขียว ความเย็น หกร้อยถึงแปดร้อย ชั่วโมง รสเปรี้ยวจัดที่สุด เป็นพันธุ์หลักๆที่ใช้ทำเหล้าบ๊วยในจีนและญี่ปุ่นค่ะ